สวัสดีครับ อยู่กับจ่อยรถไถซิ่งคือเก่าเนาะ วันนี้ชมพาชมบรรยากาศในอูเนาะ พาชมบรรยากาศในอูของจ่อยรถไถซิ่งเนาะ ก็เริ่มเตรียมการเนาะครับ เริ่มจะเตรียมการ ครับเช็คระบบครับก่อนลงเกี่ยวเนาะ มื้อนี้ยังบ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะครับ เช็ครถเช็คล่า เช็คเองมาได้ครึ่งลำนะครับ ที่นี่ก็เอาไป service กับศูนย์อีก ไปเช็คกับ ศูนย์เพิ่นอีกประมาณหมื่น นะครับหมื่นหน่อยๆเนาะ ไปเช็คเกียร์ครับเช็คเกียร์ เช็คเกียร์จุดรั่วซึมนะครับ พวกโซ่ต่างๆนี่ผมก็เช็คเองมาเครื่องลำนะพวกบูท พวกบูทพวกอย่างนี้ก็ เปลี่ยนใหม่นะครับ พวกบูทหัวเกียว เกียวเดิมนะครับเกียวเดิมพันใหม่ เป็นเกียวดัน รถ ถือว่าเป็นคนปูผมนะครับ หกสิบ ปียังผมก็จำไม่ได้นะปีห้าสาม อายุอานามก็หลายพอสมควรนะครับ พอเกี่ยวไปครับ <coughs> ใครก็เอามือเกี่ยว แล้วของเจ้าของก็ ไปของพี่ของน้องต่อพุ่นแหละครับ ข้อสปริงนะครับ ข้อสปริงเรียบร้อย ปากปุก ปูปากเล็ดเรียบร้อยครับท่านนี่ปากเล็ดข้อเล็ดเนาะ เกี่ยวดัน ตู้เบา ฟางลงกลางร่องเนาะ ปีที่แล้วผมก็เปลี่ยนแท็กไม้สองเส้นเนาะครับ เบิกศูนย์ ปีนี้ ก็สิมีแต่อัดจระบีก็สิลงเนาะครับ รถยังบ่ทันได้ล้างเนาะครับ ไปเฮ็ดเกียร์มาใหม่ครับเกียร์มันซึมเนาะ ผมก็ไปให้ทางศูนย์เพิ่นเฮ็ดใหม่ให้ พวกบูทพวกสลักต่างๆผมก็เฮ็ดใหม่เนาะ ที่สายพันธุ์บ่ตรงบ่หยังก็เฮ็ดใหม่เนาะ ผมเฮ็ดเองเครื่องลำครับให้ศูนย์เพิ่นเฮ็ดอีก หม้องใดมันยากผมก็ให้ศูนย์เพิ่นเฮ็ดเนาะ พาชมบรรยากาศอูนะครับ หกมาหนึ่ง พึ่งพืช เดี๋ยวผมก็จะประกอบฝาข้างนะ กำลังล่างครับ จะประกอบฝาข้าง พวกน็อตอันใดมันหวานผมก็กึ่งไม้เรียบร้อยเนาะ กึ่งเป็นเกลียวปล่อยเรียบร้อย พวกบุตรพวกนี้พวกโซ่ผมก็ดูแล จอดครับ รถไม่ได้จอดนะครับรถมัน หลายคัน มอเตอร์ไซค์ก็ ลูกน้องขี่ไปเฮ็ดงาน อูรถไถนี่บ่บ่อยู่จักคันครับรถไถ ลูกชายไปเฮ็ดงานเนาะ อีกคันหนึ่งก็จอดศูนย์ครับ จอดศูนย์เฮ็ดเกียร์ไหม อูผมอยู่ กับทงไร่ทงนานะครับอันนั้นก็สิเป็นนาครับอยู่ผมมานอนเฝ้านาก็บ่ได้เนาะ ครับ เดี๋ยวไปกับแม่นเขา พาชมบรรยากาศหกๆรอบๆ ร้อยสามสิบก็จอดครับ จอดตุนๆในแลนใหม่เท่านึงเนาะครับ ถอดแบต ถอดแบตไปใส่ร้อยสิบเนาะเกียร์มัน เมื่อเช้าก็เฮ็ดกระบะคันนั้นครับ พอได้รถตักเฮ็ดกระบะเออ โกงนะครับก็ได้มาแก้ใหม่ ผมก็แก้แล้วมื้อเช้าเนาะ ว่าสิขุดมันนะพี่น้องเอ้ย พอได้เติมน้ำมันไปเกี่ยวข้าว หน้าที่คันนั้นคือขนมันครับคันนี้ก็สิขนมาอยู่ค่าเนาะ ขนมาอยู่ค่าเนาะ หรือสิมีงานไปไกลๆครับไปต่างจังหวัดก็สิใช้คันนี้เนาะ มันสวงยาวครับขนของในไร อะไรต่างๆที่เบิกมานู่นนะครับ อะไรที่เปลี่ยนไป บูทหัวเกียว น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ ไม่ได้ลงจากรถเลยครับมาแต่ศูนย์มันนะ น้ำมันต่างๆครับ แบตกระถอด ก็จะเหลือแต่ เปลี่ยนระบบ น้ำมันน้ำเราเย็นนะครับ ก็สิลงเกียวได้แล้ว เฮ็ดผู้เดียวข้อปานนี้แหละครับ อันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเนาะ อันใดบ่เฮ็ดบ่ได้ก็เข้าศูนย์ครับเข้าหาสร้างคือเก่าแหละ อันใดประหยัดได้เราก็ประหยัด เดี๋ยวผมจะเริ่มประกอบฝาแล้ว ประกอบให้เข้าที่เข้าทางจากการรื้อไว้เนาะ ก็ว่าเช็คหลายเติบอยู่ครับ ก็ละถ้าไปชมกันหน้างานเนาะ บ่ฮู้ว่าสิออกหมู่ออกจ้าแล้วครับ คันนี้อยู่กับผมสองปีเลยครับ รอลูกไส้ไง ก็น่าจะเพิ่มอีกจักคันอยู่ครับเจ็ดสิบเนาะ ลูกชายยังขับบ่ทันเป็นเนาะขับแต่รถไถอยู่ เอาครับคลิปนี้ครับผมยังไรครับ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้แน่ รอพบกันตอนเกี่ยวนะครับ สวัสดีครับ